ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยหนุ่มช่างซ่อมคอมเขาบอกว่าถึงกับเป็นงง
อืม
อยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งมาต่อยกลางถนน
อ้าว
แถมยังใช้เหล็กกุญแจค่ะเจาะเข้าที่เบ้าตาเขาเกือบตาบอดนะคะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
รุนแรงขนาดไหนไปดูค่ะ
ครับผม โอ้โฮ โอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮรัวเลยอะ
อุ้ยดูสิ สาวเหมือนรัว
โอ้โฮ
รัวแบบไม่ยั้งเลยคุณจามอน
ก็ใช่เนี่ยนี่เขาก็สู้แล้วเหมือนกันนะเพ้ราะว่าโดนอยู่ฝ่ายเดียวตอนแรกเนี่ยโอ้โฮนะจ้วงเขาให้ก่อนเลยเปิดก่อนเลยครับ
โอ ค่ะ
เขาไปทำอะไรให้ครับเนี่ย
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยบุญสัมพันธ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเขาบอกว่ามีชายสวมเสื้อลายสีขาวดำขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาประกบเขาแล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็เข้ามาสาวหมัดรัวใส่เขาแบบนี้หลายครั้งเกิดการชกต่อยกันเขาบอกว่าตอนแรกเขางงเหมือนกันว่าทำเขาทำไมอ่ะ
ครับ เนี่ย ใช่คือถ้าบอกไม่รู้จักกันเนี่ยยังไงก็ไม่เชื่อเพราะว่าดูเหมือนแค้นกันมาตั้งแต่แบบโอ้โฮ
ชาติปางก่อนเลยแบบนั้นน่ะทีนี้นางผู้บาดเจ็บเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองกับนายคิงอายุ
ครับ
42 ปี ซึ่งเป็นนายจ้างกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์พากันไปเปิดร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ที่พัทยาใต้พอขี่รถมาถึงหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 300 เมตรก็มีชายอายุประมาณเขาบอก 35-40 ปีนี่แหละไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะพยายามที่จะขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าแล้วก็บังคับให้เขาเนี่ยจอดข้างทางตอนแรกที่เจอเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกงงเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนเลยก็เลยตัดสินใจไม่จอดรถไม่คุยแต่พอไม่คุยนะคะเขาพยายามขี่มาประกบทีนี้ก็มาประกบกับนายจ้างที่ขี่ซ้อนท้ายมาแล้วก็แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจังหวะนั้นมีรถเก๋งถอยออกมาขวางถนนพอดีมึงไปคุยกับเมียกูทำไม
อ๋อ
มึงแอบคุยกับเมียกูเหรอพูดแบบนี้อยู่หลายรอบก่อนที่จะใช้กำปั้นนะคะ
เออ
ไปต่อยเขาแล้วก็นำลูกกุญแจ
เออ เออ
เหมือนไปเจาะเข้าที่เบ้าตาเขาด้วย
คือ เออเรื่องนี้มันแบบฆ่าได้หยามไม่ได้นะเออ
เขาก็งงไงเขาไปแอบคุยกับเมียคนนี้ตอนไหนงงอยู่เหมือนกันทีนี้
มาคุยกับเมีย เออ เออ เออแล้วเขารู้ไหมว่าไปคุยตอนไหน
เขาก็มาเอะใจพอก่อนที่ชายคนนี้ จะขี่รถหนีไปก็เอ่ยชื่อขึ้นว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าซอ
เออ อ๋อ
ผู้หญิงที่ชื่อว่าซอ
อา
นะคะ เหมือนว่าไปคุยกับคนที่ชื่อซอแล้วก็ขู่ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวกูจะตามมายิงมึง
อ
ทำให้เขาถึงกับหายงงเลยค่ะเพราะว่าคนที่ชื่อซอเป็นเพื่อนผู้หญิงเขา
ื ม เป็นใคร อ๋อ
เพิ่งจะโทรมายืมเงินเขาเมื่อวันก่อนนี้เองเขาบอกว่าไม่ได้คบอะไรเลยเป็นเพื่อน
อ๋อ ก็ เลยทำให้แฟนเขาอาจจะเข้าใจผิด
ค่ะ
เห็นโทรศัพท์อ้าวมีเบอร์หมอนี่
อุ้ย
หรือว่ายังไงหรือว่ารู้ว่าหมอนี่เนี่ยเคยเป็นเพื่อนมาคุยมาอะไรอย่างนี้ก็เลยตามมา
จะสงสัยขนาดนั้นเลยเหรอแค่เห็นโทรศัพท์เมียเนี่ยโทรไปอ่ะ
ต้องรู้จักใช่ไหม ต้องรู้จักกันว่าเป็นใครไม่งั้นจะเจอกันกลางถนนจะมาซัดกันอย่างนี้ได้ไง
นะ ใช่ค่ะทางด้านนายวิวัฒน์ศักดิ์นะคะที่ถูกกุญแจเนี่ยแทงเข้าที่เบ้าตาซ้ายนี่เป็นรูโบเลยนะเลือดไหลนองแล้วก็มีรอยฟกช้ำตามร่างกายแบบที่เห็นหนักอยู่เหมือนกันนะคุณจามอน
ครับ
บวมเลยนะคะเบื้องต้นตำรวจก็แนะนำให้ไปตรวจร่างกายแล้วก็นำใบรับรองแพทย์มาแจ้งความโดยจากการตรวจสอบทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุนะคะพอจะรู้ตัวแล้วค่ะมีการประสานฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
อืม นะเดี๋ยวให้ตำรวจคลี่คลายหน่อยนะมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ว่าสรุปซ้อเนี่ย
ซอเป็นเพื่อนมายืมเงินหรือว่าเป็นลูกหนี้หรือยังไง
เป็นลูกหนี้เป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอ่ะนะคดีนี้นะครับ